สวัสดีครับผมก็อยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มครับผม อ่ะตอนนี้ก็
เอาเลย
กำลังเขาเรียกว่าอะไรเซียนวะเซียนวิชาวะ เซียนวิชา
เชื่อวิชาอยู่กำลังเชื่อวิชาอยู่
เออ เออเซียนวิชาครับ ได้ตู้เชื่อม ซี โอ ทู มาใหม่ครับนี่
กำลังคันได้วิชากำลังคันมืออยู่
กำลังคันครับ กำลังคันมืออยู่อ่ะ นี่ เอามาดูครับนี่ของดุกดิกครับ
เกล็ดปลาไหลครับ
ดูครับเกรดอะไรดูเอาครับ เอาตู้เร่ครับ ดูต่อไปดู จัดเต้ครับ
เดี๋ยวเอาไฟฟ้ามาเชื่อมดีกว่า
ฮีตัวนี้เอ็มซีดีแล้ว เอานี่รถทีมงานครับ พอดีบานพับหลุด เหมือนกัน เดี๋ยวพักก่อน เหมือนกัน
ไม่น่างงเจ๊
จริงเจ๊ได้ตัวเจ๊
เจอไหมลูก
นี่เชื่อมโจเจ๊
เหมือนไม่ติด
ติดเลย
ติดไหมดูว่าเหมือนมันอยู่ที่ข้าง มันไม่ละลายข้างข้างนั้น
เออเต้เนี่ยเต้ไอ้เชี่ยไอ้รวยเต้
นะดูไฟอ่ะ
เป็นไรเต้ลืม
ไอ้นั่นขึ้นเท่าไหร่
ไม่เต้ไม่ต้องหันในอายุหรอก
เท่าไหร่ ห้า
ตอนเขาบอกเขาบอกเท่าไหร่
ถ้าเหล็กหนาก็เร่งเพิ่มขึ้นถ้าเหล็กบางก็แค่สี่ลองเร่งดู เอามาดูครับ
อันนี้เด็กในเกม
เลาะจี้ให้ไปข้างในหน่อยเนาะ จะติดไหมนี่ เดี๋ยวลองตีท้ายปังปังปังดูสักสามรอบเด้อจะอยู่หรือไม่อยู่เอา
ร่วงเลย
เจ้าของรถ
ที่นั่นบอกเนาะ รุดหมดมึง
ไหนไหนตัวน้ำยามัน น้ำยาน้ำยา
นู่นอยู่
เหมือนมันไอตัวข้างไอเหล็กตัวนี้มันไม่ละลายเนาะมันไม่โดนเนาะ
ไม่ตอนตอนที่เขาบอกเขาบอกว่าอะไรบ้าง
มึงห้าไป
ไหนเขาก็ว่าถ้าเหล็กหนาก็ให้เร่งไฟหน่อยตามเหล็ก
แล้วไอ้นั่นอ่ะไอ้ฝั่งนั้นอ่ะ
ไหนก็เขาว่าเร่งให้เท่าๆกัน
เท่ากันทั้งหมด
ให้มันใกล้เคียงกันนะอย่าให้มันห่างกันเยอะ
ไปงานศพเรื่องตัว
หืม
ไปงานศพ
ใช่
ให้ไฟมันเท่าหรือไอ้นี้เท่ากัน
ไอ้สองอันนั้น
เออจะนำมั้ย
กำลังเรียนวิชาอยู่เรียนวิชาอยู่ครับ ตู้ใหม่เอา
อันนี้จะเกียร์
สองที มิก
ต้องร้องไงเนาะ รู้แล้วเรากล้าเรา
แนะนำหน่อยครับผม เร่งไฟอะไรยังไงตัวนี้น่าจะเหล็กหนาแต่ว่าเรือว่าอยู่ที่การเชื่อมของเราหรือเปล่า
เออนี่ประเดินยูนได้ดีอ่ะ น้อยจันมือสอง
มาไหมลอง
เวหาพอนู้
นี่นี่เออถ้ามันติดอยู่ฝั่งนี้ได้อยู่แต่อันนี้เหมือนมันมาข้างนอกคืนน่ะ
อืมแต่ลองลงอันนี้รู้
เอลองให้มันกินไปฝั่งนู้นเยอะๆหน่อยสิ อย่าเพิ่งลากไงก็ลองดูป้ายดูนิดนึงก่อน นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เดินไปเลย เนี่ยนี่ไม่กินกว่านี่ดูอ่ะ ดูนั่นอ่ะมันติดออกมาจากข้างนอก
ลืมเชือกเลย
อืม
ไปไฟฟ้า
ดูอ่ะ ฮะ
โอ้เอ็มเจียจะเด้อปรับตัวมือไหนคิวเจียหรอ
มาปะ
จะได้
น้ำยา
ถึงมาตัวได้ลำยานะลองมัน
ลงทำไมมาหาเราต้องแนวไปแนวมา หาวิธี เรา ต้องเรียนรู้ไง
ถ้าขี้เขียนกอไก่ขึ้นแต่ไม่โทรมา
ใช่เอยลองแงะเงาะแงะเงาะดูอะ ซ้ายขวาซ้ายขวาดู เขาเห็นเขาสายเหมือนกันเด้อ ซ้าย ซ้ายด้วยซ้ายด้วย
เอ้ยมันจบขึ้น
มันมันมันกระตุกอะ
ไม่กระตุกเลย
มัน กระตุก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 
ซ้ายด้วยซ้ายด้วย คือว่าเปิดไฟเยอะแล้วบ่หนูไฟมันเปิดเยอะด้วย
ตายแล้ว มาลองลองตายเหรอ
ใช่
ตายไหมเตะ
ยังเปลื่นไปเต้นวะ
นู่นไฟใช้เยอะด้วยนั่นนั่นไฟตกแล้วดับแล้ว
ไม่กระโดดวะ
ลมนี่มันห้าตลอดเลยบ่หรือว่าเราเร่งไฟต้องเร่งลมด้วย
นี่ครับ เฮ้ยแค่ห้าเองห้า
ไม่ทดลอง
อ่ะต่อไปดุกดิกครับทดลอง จิ้มให้มันขาดเลย จิ้มเย่ๆไปเลย จะเจ็บตาไหมคืนนี้นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ